เมื่อบัวขาวพูดคำว่า พฤศจิกายน
ตอนนี้ก็วันที่22นะครับ เดือนพฤศจิกายน เดือนนะ เดือนพฤศจิโอเดือนพฤศจิ พฤศจิ พฤศจิ เดือนอะ พฤศจิกา โอ้พฤศ พฤศชะพฤศจิโอ้อยู่ไทยเนี่ย ภาษาไทยอยู่ไม่เนี่ยอยู่ไม่ค่อยอยู่ไทยครับก็เลยภาษาไม่ค่อยแข็งแรงพฤศจิกา พฤศจิกา เอาเดือนอื่นได้ไหมเดือนนี้เลยไปก่อนเป็นเดือนเดียวที่พูดไม่ได้
ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับ ที่ทางบัวขาวนั้นโดนแฟนคลับแห่แซวเพราะพูดคำว่าพฤศจิกายนไม่ได้ แซวข้ามวันข้ามคืน แซวจนข้ามปีกันเลยทีเดียว เผลอๆนี้บัวขาวอาจจะโดนแซวจนแก่เลยก็ได้นะครับ และที่แฟนคลับแซวๆกันก็แซวเพราะรักหรอกจึงหยอกเล่น เรียกได้ว่าสำหรับหลายๆ คนที่ไม่ได้ติดตามดูบัวขาวนั้น ก็คงจะคิดว่าพี่บัวขาวนั้นเป็นคนน่ากลัว เพราะดูจากบุคลิกและหน้าตาของแกแล้วดูเป็นคนจริงจังนั่นเองครับ แต่หารู้ไหมว่าจริงๆ แล้วบัวขาวนั้นก็เป็นคนอารมณ์ขันพอสมควร เพราะล่าสุดนี้ทางบัวขาวได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับหลังออกกำลังกายเสร็จ แต่ว่ามันก็วนมาถึงเดือนพฤศจิกายนอีกครั้ง ตามคลิปที่เราจะได้เห็นข้างต้นนะครับ ว่าทางพี่บัวขาวนั้นพูดคำว่าพฤศจิกายนได้ลำบากมากพอสมควร แล้วพอล่าสุดบัวขาวได้ไลฟ์สดรอบนี้ ก็ไม่รอดอีกตามเคยครับ โดนแฟนคลับแห่แซวกัน เราไปรับชมคลิปกันครับ
อีเกิ้งดู นี่คืออีเกิ้ง นี่อีเกิ้ง อีเกิ้งบ้านค่อยเอิ้นพระจันทร์เด้อ พระจันทร์กำลังงามครับมื้อนี้เต็มดวงเอ้เงี้ย นี่คือพระจันทร์ บ้านเธอมีพระจันทร์เหมือนบ้านเราไหมบ้านเรามีพระจันทร์นะ พระจันทร์บ้านเราสวยด้วยแหละ เต็มดวงเลยวันนี้ ฟ้าใส นี่พระจันทร์ พระจันทร์ที่ดูสดสวย ส่องสวยในยามราตรี สายลมพัดวี นาที่นี้พร้อมมีเธอ อยากจะดูแลเธอเสมอ อยู่กับเธอให้นานๆอยากให้เธอลืมวันวาน ที่เจ็บช้ำในหัวใจ ฉันจะกอดเธอไว้ ไม่ให้ใครทำร้ายเธออยู่กับเธอให้นานเท่านาน ในคืนนี้ขอเพียงแค่มีเธอ อยู่กับเธอ เท่านี้ก็สุขใจ ในคืนลอยกระทงขอเพียงแค่มีเธอ อยากให้เธอ อยู่ตรงนี้ให้นานๆ แฟนเขินเลย ในคืนนี้ขอเพียงแค่มีเธอ อยู่กับเธอเท่านี้ก็สุขใจ ในคืนนี้จะรักเธอตลอดไป รักจนวันตาย รักสุดท้ายก็คือเธอว้าย เดือนนี้เดือนอะไรเดือนพฤศจิโอ เดือน บอก ไม่รู้ จำไม่ได้ ไม่รู้ เดือนนี้เดือนวันเพ็ญเดือน12ฮ่าฮ่า เดือน12งามตะละโอกับอ้อมเธอไปเอากระทงมาจากไหนอีกโอ้เยอะ วันนี้ น้องโคตะบ่มาครับให้ไปลอยกระทงอยู่ญี่ปุ่นผู้แทนปุ่นนะ อยากมาลอยด้วยว่างั้น น้อง มีชกสิ้นปีก็เลยเก็บตัวอยู่ที่นู่น เดือนนี้เดือน12งามตะลองเต็มตะลิงครับพวกเราจะผ่านเดือนนี้ไปด้วยกัน ฉันจะเป็นไทยแล้วพวกเธอผ่านเดือนนี้พวกเธอจะไม่ต้องมาถามฉันนะพฤศจิ เดือนอะพฤศจิกา จะบอกเดือนนี้ให้ได้ ถ้าใครถาม ฉันจะ กระทืบเธอแน่นอน ฉันต้องผ่านเดือนนี้ไปให้ได้ถึงแม้มันจะสมทานทรมานเพียงใด ขืนข่มในคำพูดเพียงใดฉันก็จะผ่านเดือนนี้ไปให้ได้พวกเธอไม่ต้องมาพูด ไม่ต้องมาถามเข้าใจไหม โอเคเข้าใจ เราต้องผ่านเดือนนี้ไปให้ได้ครับ เราต้องสู้เดือนนี้ เราเหลืออีกไม่กี่วันเราก็จะผ่านมันไปแล้ว ฉันคืนคมสมสารมาแรมเดือน เพื่อจะผ่านเดือนนี้ ที่ฉันหวัง แม้มัน จะสมสาร ทุก วัน ฉันต้องผ่านเดือนนี้ไปให้ได้ <laughs> ฮ่าฮ่าขอล็อก <laughs> พูดนะ อย่าให้เป็นก่อน <laughs> พูดนะ บอกแล้วคาล่ม อุตส่าห์แต่งเป็นก้อนเนี่ยยังมาถามอีกปะนะ สู้ๆครับ ต้องสู้บ่สู้จังไดมันต้องผ่านไปให้ได้เหลืออีกจะบ่โอ้เหลืออีกเป็นครึ่งเดือนปะเนี่ย สิผ่านอย่างไรน้อย I love you โอเค I love you too เด้อ เอาอีกรอบ เอาอีกรอบจำบ่ได้ครับมันผ่านแล้วมันผ่านเลยครับบ่มีอีกรอบนึง โอ้คือฝรั่งขึ้นมาหลายเลยแสดงว่าซุ่มไทยไปหาร้อยหมด มีแต่ซุ่มฝรั่งมาคอมเมนต์โอ้ยังวะ แสดงว่าซุ่มไทยเพิ่นไปร้อยอยู่เนาะไม่เป็นไรเราเข้าใจ เธอ วันที่รอคอยวันที่ จดจ่อ ในหนึ่งปีมีวันเดียวในหนึ่งปีมีวันเดียวคือเดือนนี้ ที่เธอหวัง เป็นวันคลั่ง สุขสันต์ วันที่เธอหวังจอบหลอยก็มาถึง เฝ้าลำพึง เธอ อะไรนะ ลืม พอแล้วโอ้สิไป โอ้คนเบิ่งไรเลย เพิ่งวิ่งเสร็จครับเราเพิ่งมาเล่นเสร็จครับวันนี้จะไปหารอบสบายๆครับมีรายการครับเร็วๆนี้แหละมีรายการเดือนหน้าครับกลางเดือนหน้าเนาะจังใดก็ติดตามแล้วก็มีโปรเจกต์อีกเยอะแยะมากมายครับช่วงต้นปีจังใดก็ติดตามว่าสิมีโปรเจกต์หยังเนาะเมื่อนี้สิ พยายาม ลืมเธอ ในวันลอยกระทง ลืมเดือนที่เธอถาม ลืมคำพูด ที่กดดันใจ ลืมทุกสิ่งอย่าง ที่ไม่สบาย ให้ออกจากใจในวันนี้ นั่งเพ้ออยู่คนเดียวครับ อย่าฟังคุยกับยุงครับยุงมันเยอะเลยก็ไม่มีอะไรทำ นี่ยุงมันเยอะ คุยกับยุงอย่าซีเรียส บอกแล้วไม่ ก็ไม่สิ ฉันไม่ออนซอน สำหรับเธอหรอก ถึงแม้ฉันจะอยู่คนเดียวในวันลอยกระทง บอกมีคนลอยน้ำก็บอกว่าบ่มีคนลอยน้ำเดือนนี้ เดือน12ครับน้ำตะลองเต็มตลิ่งครับ วันลอยกระทงครับ
นะครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับเอาละครับหลังจากที่คุณผู้ชมดูมาแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสามารถพูดคุยกันและแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยล่ะแล้วเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณครับ